จะมาคุยกันในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพอีกแล้วนะคะ กับหมอศริน ทำไมตอนที่แบบเราอายุมากขึ้นถึงนอนหลับได้ยากขึ้นอ่ะมันจะมีหลายเรื่องราวที่แบบอาจจะตอบข้อสงสัยของหลายๆคนนะแล้วก็จะได้ไปดูว่าเออเราจะแก้ปัญหาต่อยังไง เราจะคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาการนอน ซึ่งถ้าเกิดว่าในวัยรุ่นนะคะ สี่ ห้า สิบ หกสิบ นะจ๊ะน่าจะต้องเจอปัญหานี้ไม่มากก็น้อยนะทำไมแบบเวลาที่เราอายุมากขึ้นเออเราถึงแบบรู้สึกว่าแบบนอนยากขึ้นกว่าเดิมอาจจะไม่ค่อยง่วงหรือบางคนแบบนอนดึกจนติดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็แบบหลับยากในช่วงกลางวันก็จะรู้สึกง่วงนอนเพราะอะไรอ๋อแน่นอนเพราะว่าตอนกลางคืนมันก็จะ ไม่ได้นอนไงใช่ไหมกลางวันก็เลยง่วงก็จะแอบงีบกลางวันแล้วตอนกลางคืนก็จะแบบนอนไม่หลับนะคะซึ่งอาการนอนไม่หลับเนี่ยในคนที่อายุหกสิบห้าปีขึ้นไปเกินครึ่งจะเจอปัญหาเรื่องนี้เฮ้ย ก็ไม่ใช่น้อยนะเพราะฉะนั้นแปลว่า ในบ้านเรานะคะใครที่มีคนที่อายุเกินหกสิบห้าขึ้นไปนะคะอยู่ในบ้าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่พ่อก็แม่เราเนี่ยแหละเป็นถูกไหมนะคะหรือหลายๆคนบอกเป็นอยู่ค่ะนะคะหนึ่งในสองนะคะผู้โชคดีหวยออกนะจ๊ะมันก็จะมีผลต่อในเรื่องของคุณภาพการใช้ชีวิตของเราเนาะทีนี้ประเด็นก็คือว่าอะไรทำไมเวลาที่แบบว่าเราอายุมากขึ้นแล้วมันถึงทำให้แบบเราแบบนอนหลับได้ยากขึ้นเออวันนี้มาฟังซินะเอาข้อแรกก่อนนะก็คือในเรื่องของฮอร์โมน imbalance นะ ก็คือขาดสมดุลฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเข้าสู่วัย menopause แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็คือ andropause หรือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนมันก็ drop ลงอะไรอย่างเงี้ยนะเสียสมดุลไปจริงๆแล้วอาการเสียสมดุลฮอร์โมนมันเริ่มมาตั้งแต่แบบในวัยหลังสามสิบห้าหรือเข้าสี่สิบอะหลังเข้าสี่สิบเนี่ยก็คือจะเริ่มชัดเจนละว่าระดับฮอร์โมนเนี่ยมันจะ drop ลงค่อนข้างเยอะมากในผู้หญิงอะเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยมันก็จะแบบ drop ลงไปในอัตราเร่งที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะนำมาซึ่งอาการแบบร้อนวูบวาบประเด็นก็คือในผู้หญิงที่มีอาการร้อนวูบวาบเนี่ยนะมันจะไปกระตุ้นอะดรีนาลินนะก็คือมันจะเป็นตัวที่ทำให้แบบเลือดสูบฉีดแต่เธออะดรีนาลินมันหลั่งอะประเด็นคือเธอมาหลั่งอะไรตอนกลางคืนจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคือนอนอยู่ดีๆก็มีอาการแบบอะดรีนาลินหลั่งร้อนวูบวาบฟุบฟับฟุบฟับอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบ ฉันตื่นมาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นผลมาจากในเรื่องของฮอร์โมนที่มันลดลงไม่เท่ากันมันก็จะมีผลทำให้ เกิดอาการร้อนวูบวาบเกิดขึ้นนะคะก็เป็นแบบบอกว่าเป็น estrogen dominant อย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็แก้ไขได้เนี่ยเล่าให้ฟังก่อนว่าใครที่มีอาการร้อนวูบวาบนะแล้วก็แบบอาการนอนไม่หลับเนี่ยนะ ก็มันมีผลต่อกันแบบนี้นะคะก็ทำให้แบบมีปัญหานะทั้งกลางวันกลางคืนเราก็สามารถที่จะแก้ได้นะคะแก้ได้ว่าร้อนเหงื่อออกตอนกลางคืนมันก็ปรับสมดุลฮอร์โมนซะก็โดยใช้แบบในกลุ่มของ biological hormone เนาะก็เป็นฮอร์โมนแบบในกลุ่มธรรมชาติช่วยได้นะคะอย่าแบบกลัวจนเกินไปไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเขาใช้กันมาเป็นหลายสิบปีแล้วเธอนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือคือแก้ได้นะคะอย่างถ้าเป็นของผู้ชายเทสโทสเตอโรนที่มัน drop ลงมามันก็ทำให้แบบในเรื่องของการนอนด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งอันนี้ของผู้ชายแก้ง่ายกว่าผู้หญิงด้วยนะข้อที่สองก็คือพออายุที่มากขึ้นสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะทำให้หลายๆคนจะต้องกินยามากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องไปสำรวจนะตัวยา ที่ทานอยู่นะ ยาที่ทานประจำหลายๆตัวเช่นอะไรบ้างยาโรคหัวใจ ยาโรคความดัน โรคพาร์กินสันเรื่องของไทรอยด์เอาไม่เขียนแล้วนะเพราะฉะนั้นก็คือให้พวกเราไปเช็คนะคะว่าเรากินยาพวกนี้อยู่หรือเปล่าเพราะยากลุ่มนี้หัวใจความดันสูงไทรอยด์แม้กระทั่งเบาหวานเนาะพาร์กินสันพวกโรคเกี่ยวกับระบบประสาทต่างๆนะคะมันจะมีผลในการรบกวนการนอนของเราทั้งหมดเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นในคนที่แบบอายุมากขึ้นโรคต่างๆที่มันถามหาเนี่ยมันก็ต้องทำให้เราใช้ยามากขึ้นมันก็เลยพ่วงผลข้างเคียงของยามานะคะหรือยาบางตัวอย่างบางคนคัดจมูกก็ได้รับยาที่จะทำให้แบบจมูกมันโล่งขึ้นที่มันแก้คัดจมูกนะก็อาจจะมีตัวยาบางตัวเช่นซูโดอีฟีดรีนที่ยกตัวอย่างนะคะก็จะทำให้มีอาการแบบใจสั่นนอนไม่หลับได้เพราะพวกนี้มันเกิดการกระตุ้นอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ไปเช็คยาใครที่ไม่แน่ใจนะคะว่ามียาตัวไหนไหมที่รบกวนการนอนของเราใช่ไหมก็ยกยาทั้งกระบะนะเอาไปให้เภสัชที่โรงพยาบาลที่ห้องยาที่เราไปตรวจไปประจำเนี่ยเช็คให้หน่อยว่ายาตัวไหนมันมีผลต่อเรื่องของการนอนแล้วเราก็ค่อยไปคุยกับคุณหมอ ว่าตัวไหนเปลี่ยนได้ไหมก็คือถ้ามันมีปัญหาเรื่องของการนอนมากๆมันทำให้คุณภาพชีวิตของเรามันพังไปเนาะข้อที่สามก็คือพอเราอายุมากขึ้นหลายคนก็จะเจอปัญหาลุกตื่นเข้าห้องน้ำนะบ่อยขึ้นมันจะมีปัญหาเรื่องนี้นะคะอันนี้คือรวมถึงคนที่เป็นเบาหวานด้วยเนาะอันนี้โรคประจำตัวก็มารวมอยู่ในข้อนี้ด้วยละกันนะก็คือ สุดท้ายแล้วก็คือจะทำให้เราต้องตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะลุกไปเข้าห้องน้ำเพราะเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่ฉี่บ่อยอยู่แล้วหิวน้ำฉี่บ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือใครที่มีภาวะเรื่องของโรคภาวะแบบหัวใจวายนะ heart fail อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบลุกขึ้นไปฉี่บ่อยเพราะว่าบางทีกินอาจจะต้องกินยาขับปัสสาวะเพื่อที่จะขับน้ำส่วนเกินออกไปนะคะหรือโรคบางอย่างเช่นแบบเป็นโรคเกี่ยวกับในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะคะที่แบบมันทำงานแบบโอเวอร์นะก็จะแบบต้องเข้าห้องน้ำบ่อยหรือบางคนก็คือมีปัญหาเรื่องของกินกาแฟเธอสมสมัยตอนที่แบบว่ายังทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยกินกาแฟไม่เคยเป็นปัญหาเลยแต่พออายุมากขึ้นร่างกายมันอาจจะเปลี่ยนไปแบบว่า <laughs> มันนอนไม่หลับซะทั้งที่กินแบบเดิมพออายุที่มากขึ้นก็จะทำให้เกิดเกิดปัญหาว่าต้องลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนอะบ่อยทั้งในเรื่องของการอั้นฉี่ไม่ค่อยได้ด้วยเพราะว่าบางทีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันก็หย่อนใช่ไหมก็จะทำให้จะต้องตื่นมาฉี่หรือบางคนแบบกินน้ำเข้าไปก่อนนอนคืนละครั้งไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคืนละสองครั้งสามครั้งนี่ถือว่าผิดปกติแล้วนะจ๊ะข้อสี่ก็คือว่าเขาเรียกว่าเรื่องของเอ่อจังหวะการนอนที่เปลี่ยนไปนะ sleep rhythm มันเปลี่ยนไปโดยธรรมชาติของร่างกายของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะคะเราก็แค่ปรับกิจวัตรประจำวันล้อไปกันกับ sleep rhythm ของเราอันใหม่ที่มันแบบค่อยๆมานะก็คือว่าก็ฟังเสียงร่างกายเนาะว่าสองทุ่มฉันเริ่มง่วงละเอออย่างเงี้ยนะก็อย่าไปฝืนเธอนะซีรงซีรีส์ละครใดๆเก็บไว้ก่อนนะคะ ง่วงก็คือเข้านอนนะแล้วเราก็จะแบบรู้สึกเออเราอยากตื่นเช้าก็ตื่นเช้าได้ไม่มีปัญหาที่มีปัญหาก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยตอนง่วงจะฝืนถูกไหมฉันเคยนอนตอนห้าทุ่มเออแบบตอนนี้แบบสองทุ่มสามทุ่มรู้สึกว่ามันไม่ชินก็ฝืนฝืนฝืนนะแต่พอตีสี่ตื่นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบนอนหลับไม่พอก็จะมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนตารางงานไลฟ์สไตล์ของเราให้เข้ากันล้อไปกันกับจังหวะการนอนที่มันปรับไปนะคะก็จะทำให้แบบร่างกายได้รับการพักผ่อนมากขึ้นเข้านอนเร็วหน่อยนะในช่วงเย็นๆก็เตรียมตัวแล้วอ่านหนังสือฟังเพลงที่มันแบบทำให้ร่างกายแบบรู้สึกสงบอาจจะอาบน้ำแช่น้ำอุ่นก่อนนอนเออพวกนี้ก็ช่วยได้นะคะแล้วก็โยคงโยคะยืดเหยียดอ่ะพวกนี้ก็จะช่วยได้หรือบางคนก็แบบเครื่องหอมก็จะช่วยทำให้ร่างกายสงบแล้วก็นอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะก็แค่ปรับสมดุลเวลานอนนะเปลี่ยนเวลานะคะข้อห้าก็คือว่ามันจะมีอาการที่รบกวนการนอนนะคะอยู่ หลายอาการ ที่ทำให้เรานอนหลับยากนะคะหรือหลับแล้วตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะนะมันมีโรคอะไรบ้างโรค ที่ ทำให้ตื่นกลางดึก ลองเช็คว่ามีอันนี้ต่อไปนี้หรือเปล่า อันแรกที่จะพูดถึงก็คือ ห้าจุดหนึ่ง แล้วกันนะ อันแรกก็คือเรื่องของ sleep apnea นะคะ sleep apnea เราอาจจะเข้านอนแบบปกติดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ sleep apnea ก็คือการหยุดหายใจขณะนอนหลับ หยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งอันตรายมากเลยนะพวกเรา แต่ถ้าเป็นในแบบ mild degree ก็คือเป็นไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบร่างกายมันจะต้อง เฮือก อย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบเอาออกซิเจนเข้าไป เพราะว่าตอนเราไม่หายใจเนี่ย มันก็เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มันไม่ได้เกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหม แล้วร่างกายเรามันก็จะต้องแบบ survive นะ ก็ต้องแบบเอาตัวรอดนะ ก็จะต้องแบบบังคับให้ร่างกายแบบตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะแบบรู้ตัวแล้วก็สูดหายใจเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เราตื่นมากลางดึกนะคะ คนที่มีภาวะ หยุดหายใจขณะนอนหลับ เราเรียกว่า sleep apnea เนี่ยนะ ก็มักพบบ่อยนะ หลังอายุ สี่สิบ แล้วก็จะพบได้บ่อยในคนที่อ้วน มันเป็นอาการที่จะเกิดกับสุขภาวะหรือการเปลี่ยนไป เปลี่ยนแปลงไปของร่างกาย อายุหลัง สี่สิบ อ้วน อย่างเงี้ยนะคะ หรือหรือถ้าใครมีทั้งสองอย่างนะ ก็จะแบบทำให้ภาวะ sleep apnea มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ ก็ทำยังไงล่ะ ถ้าใครต้องไปตรวจ ตรวจเช็คเนาะ ตรวจเช็คโดยการ ทำ sleep test อะไรเงี้ยนะคะ ว่าเราแบบมีภาวะ sleep apnea หรือเปล่า สังเกตได้ยังไงว่าเราน่าจะมีก็คือ หนึ่ง ตื่นกลางดึกเนาะ สอง ก็คือว่ามันเพลียมาก นอนเหมือนไม่ได้นอนเธอ เออ นอนยังไงเหมือนไม่ ไม่ได้นอน ตอนกลางวันก็แบบง่วงเหงาหาวนอนไปแบบสลบสลายตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปเช็คนะ ทำ sleep test แล้วถ้าใครที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับก็อาจจะต้องใส่ หน้ากาก เขาเรียกว่าเป็นเครื่องช่วยทำให้แบบรักษาภาวะ sleep apnea มันจะเป็นแบบภาวะอากาศที่แบบดันแอร์เข้าไปนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนอย่างต่อเนื่องนะ อันที่สองที่ต้องเช็คก็คือเป็นภาวะ ขาอยู่ไม่สุขหรือเปล่า ฮะ มันมีโรคแบบนี้ด้วยเหรอ เออ มันมีโรคแบบนี้ เขามีชื่อ เขาเรียกว่า Restless Leg Syndrome ภาวะขาอยู่ไม่สุข ก็คือมันเป็นยังไงอะตัวเองเป็นปะ ก็คือลองเช็คนะว่า อาการพวกนี้มันจะมีความรู้สึกแปลกๆที่ขาของเรานะคะ มันทำให้เราจะต้องขยับขา เพราะฉะนั้นบางคนบอกกำลังเคลิ้มๆอยู่เหมือนมีอะไรมาแบบแตะๆ เอ้าก็ก็ขยับ ขยับก็ตื่น แบบนี้นะเขาเรียกภาวะขาอยู่ไม่สุข มันมีอีกอันนึงก็คือบางทีความรู้สึกเหมือนแบบเข็มจิ้มเหมือนไฟช็อต เออนะ ถ้าเป็นอันเนี้ยก็จะเป็นอีกอาการหนึ่ง เขาก็เรียก periodic limb movement disorder นะคะ หรือ พี แอล เอ็ม ดี เอ่อ พวกนี้อาจจะเป็นแบบทั้งขาทั้งแขนนะ บางทีเหมือนแบบไฟฟ้าช็อตหรือแบบ มีเข็มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยแหลมๆมาจิ้มเรา มันเป็นลักษณะความผิดปกติของระบบประสาท นะคะ พวกนี้ต้องรักษา หรืออีกอันนึง เขาเรียกว่า nocturnal leg cramp เอาง่ายๆ ขาเป็นตะคริว ตะคริวตอนกลางคืน ก็คือ nocturnal แปลว่ากลางคืน nocturnal leg cramp ก็คือตะคริวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบพอเป็นแล้วอยู่ดีๆมันจะเป็นมันก็เป็นนะ แล้วก็แบบพอเป็นแบบขึ้นมาทีแล้วมันปวดมาก มันจะแบบอยู่ดีๆก็ฟึบขึ้นมาแล้วก็แบบน่องเกร็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นที่เท้าก็ได้ ที่เท้าส่วนใหญ่เป็นที่เท้าหรือเป็นที่น่อง แล้วก็เป็นอยู่หลายนาทีทำให้หลายๆคนปวดมากจนแบบนอนไม่หลับ แล้วก็หลายๆคนก็คือเป็นบ่อย เออ อันนี้ก็เป็นบ่อย อันนี้ก็ต้องแก้ไขเหมือนกัน นะ เนี่ย ก็นี่ก็คือ ทั้งหมด ห้า ข้อ อ่ะ นี่คือ ห้า ข้อ อ่ะ ได้ทวนสิคะว่า ห้า ข้อที่ทำให้เราแบบมีปัญหาเรื่องของการนอนนะคะ ว่าแบบ เวลาที่อายุมากขึ้นแล้วนอนไม่หลับเกิดจากอะไรนะคะ หนึ่ง ขาดสมดุลฮอร์โมน เข้าสู่วัยทองนะ ผู้หญิงผู้ชายนะ สอง ก็คือมียาที่กินประจำอยู่ ซึ่งตัวยามันรบกวนนะคะ ยาโรคหัวใจ ยาความดัน ยาแก้หวัด ที่แบบต้องลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนบ่อยๆนะ อย่างโรคเบาหวาน ดื่มน้ำเยอะไป หรือมีปัญหาในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะคะ แบบนั้นนะคะ ดื่มน้ำเยอะเกินไปก็ต้องแก้ หรือกินกาแฟตอนเย็นอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราแบบนอกจากนอนไม่หลับก็ต้องลุกมาฉี่ตอนกลางคืนด้วย เพราะกาแฟมันเป็นไดยูเรติก หรือว่ายาขับปัสสาวะ มีฤทธิ์ขับปัสสาวะนะ แล้วก็มีจังหวะการนอนที่เปลี่ยนไป อันนี้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นก็แค่ปรับจังหวะชีวิตให้เข้ากันกับจังหวะใหม่ของเรานะจ๊ะ จากชาชาชาก็เป็นแบบอะไรล่ะ เออ วอลส์ เออ อย่างนั้นน่ะ แบบนั้นนะจ๊ะ เอ่อ แล้วก็มีโรคที่ทำให้ตื่นกลางดึกนะคะ เช่นพวกของหยุดหายใจขณะหลับนะ หรือไม่ก็เป็นแบบ โรคที่แบบว่าเป็นขาอยู่ไม่สุขหรือเป็นตะคริวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็คือต้องไปเช็คแล้วก็ไปแก้ไขนะ ก็จะทำให้การนอนของเราเนี่ยมัน smooth ขึ้นแล้วก็ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มี ปัญหาเรื่องของแบบไม่ค่อยง่วงใดๆเนี่ยนะ จริงๆแล้วในช่วงวัยอายุที่มากขึ้นเนี่ย การใช้เมลาโทนินนะ ขนาดแค่หนึ่งมิลลิกรัมก่อนนอนเนี่ยนะ ก็เป็นอะไรที่มันก็ใช้ได้นะ เป็น brain antioxidant ก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ไม่ใช่ยานอนหลับนะคะ ในต่างประเทศเขาก็จะใช้เมลาโทนินขนาดหนึ่งมิลลิกรัมในการที่จะ induce ให้ร่างกายรู้สึกง่วง แต่พอง่วงเราต้องนอนมันเหมือนกับว่า ของ pattern การนอนเนี่ยแหละที่ว่าพอมันง่วงแล้วเราก็ต้องไปนอนเราอย่าฝืนนะคะ อันนี้เมลาโทนินมันก็จะมีประโยชน์ แล้วก็เป็น brain antioxidant ก็จะทำให้แบบช่วยทำให้ฟังก์ชันการทำงานของสมองมันมันคงอยู่ได้ดีเนาะแบบนั้นนะจ๊ะ